จะไปไหนอะลูก มนุษย์หมาป่าออกอาละวาดนะลูก พวกลูกจะออกไปข้างนอกทำไม นี่ก็จะค่ำแล้ว
คุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้นะลูก
เฮ้ย
ปิ่นมุกใบหยกแก ฉันจะตามล่าแกและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมาป่าทุกตัว
มาเด้มาพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เอาลูก จะไปไหนอะลูก
อะไรเหรอคะคุณพ่อ
ช่วงนี้มนุษย์หมาป่าออกอาละวาดนะลูก พวกลูกจะออกไปข้างนอกทำไม นี่ก็จะค่ำแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพ่อ มนุษย์หมาป่าน่ะออกมาแค่ช่วงกลางคืนเท่านั้น
อ๋ออ๋อออกมาแค่ช่วงกลางคืนใช่ไหม แต่ถ้าเจอมันช่วงกลางวัน ก็ให้รีบวิ่งหนีเลยนะลูกนะ รีบกลับมาบ้านนะลูก เข้าใจไหม
ค่ะ คุณพ่อ เฮ้ยปิ่นมุกนั่นมันมนุษย์หมาป่าที่คุณพ่อพูดถึงนี่ หนีแล้ว เฮ้ย คุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้นะลูก เฮ้ย
เฮ้ย
ปิ่นมุกใบหยกแก เจ้าหมาป่า ฉันจะตามล่าแกและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมาป่าทุกตัว จะฆ่าปีศาจก็ต้องกลายเป็นปีศาจ แต่ถ้าจะฆ่าหมา เราก็ต้องกลายเป็นหมา อาหารหมา มาอืมอืม อืม
มาเด้มาพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว หมาตัวไหนที่ทำลูกฉันนะฮะ ต้องเจอแล้ว ได้ ของจริงต้องแบบนี้ เป็นไงเล่า อ้าวพ่อนึกว่าต้องเสียลูกทั้งสองคนไปแล้ว
พวกหนูไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ แค่บาดเจ็บนิดเดียวเอง คุณพ่อไม่ต้องออกไปเสี่ยงอันตรายอีกแล้วนะคะ กลายเป็นคนแล้วกลับบ้านพวกเราเถอะ
ก็ได้ลูกก็ได้
จริงเหรอคะคุณพ่อโอ้คุณพ่อเต้นด้วย
มาลูกกลับบ้านกันเถอะลูกไป
ค่ะพ่อ
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรองร่างกาย